วัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ พิจิตรทิตวันโน ปริยัติธรรม เก้าประโยค เจ้าอาวาสวัดโสมนัสราชวรวิหาร ท่านมีนามเดิมว่าพิจิตรถาวรสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่บ้านพังขาม อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา อุปสมบทเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่พระอุโบสถวัดโสมนัสราชวรวิหาร ได้รับฉายาว่าทิตวันโน ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบได้ปริยัติธรรม เก้าประโยค ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นเจ้าคุณสามัญปริญญาที่พระศรีวิสุทธิกวี ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวิสุทธิกวี ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพวิสุทธิกวี ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมวิสุทธิกวี ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับสถาปนาเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองที่พระศาสนโสพล และ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดโสมนัสราชวรวิหาร และที่ปรึกษากรรมการมหาเถรสมาคม หีบที่เต็มไปด้วยเงินทองมีค่าไม่เท่ากับสมองที่เต็มไปด้วยความรู้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ